ครับวันนี้ก็มี power amp มาแนะนำนะครับ เป็นรุ่น power amp จากบริษัท First Amp Pro ชัยภูมินะครับ เป็นรุ่น FB9D สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆก็มีแค่รอยถลอกตรงนี้นิดนึงนะครับ สภาพเครื่องถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ด้านในนะครับ เครื่องเป็นปลายปี666นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สภาพข้างในสวยๆ ด้านหลังก็สวยๆครับ นี่นะครับ อ่ะมา test กันดูนะครับ มา test กันดู สถานะ รอสถานะทำงานของเครื่องนะครับ โอเค ใช้งานปกตินะครับ test แล้ว test แล้วนะครับ เสียงออกปกติ ใครสนใจนะครับ 20,800 บาท 20,800 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมาครับ